มาแล้วครับมื้อนี้นำเสนอนะครับ เมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ วัตถุดิบอุปกรณ์นะครับพริกหวานนะครับ เขียวเหลืองแดงนะครับน้ำซอสเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับนี่ไก่ครับ เนื้ออกนะครับน้ำซอสปรุงรสครับ ขั้นตอนนี้ครับมาครับมาลงมือกันเลยครับอันดับแรกนะครับทอดไก่ครับทอดไก่ ไก่หมักนะครับเดี๋ยวบอกสูตรอีกทีนึงครับวิธีหมักไก่เนาะใส่อกครับอกนะครับส่วนมาก เมนูนี้สิเอาเนื้อน่องนะครับอ่าเขาเฮ็ดกันในร้านอาหารนะครับร้านอาหารดังๆใส่น่องเป็นหลักนะครับส่วนของผมใส่ในตู้เย็นเป็นหลักก็แล้วกัน คือมีหยังในตู้เย็นเอาออกมาก็เฮ็ดอันนั้นเลยครับมื้อนี้เห็นอกไก่ก็มีพริกหวานอยู่แล้วก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นไก่ ผัดมะม่วงเม็ดมะม่วงหิมพานต์ กินแซ่บๆครับ เอาออกนะครับผัดพอสุกเหลืองก็พอนะครับทอดทอดนะครับทอดไก่ ให้สุกเหลืองก็พอเอาออกไปพักไว้เด็ดน้ำมันครับแล้วก็ต่อด้วยพริกหวานสามสีนะครับเหลืองแดงเขียวครับเอาลงไปเหยาเหยาครับเหยา อ่ะภาษาเชฟเชฟนะครับแม่ภาษาเชฟต่างหากนะครับ เพื่อพอลูกงูปลาปลาก็บอกเขาไปเอาครับมาลูกสำไหนก็เว้ากันสำนั่นนะครับอย่าเอาไปโดนครับเดี๋ยวมันจะเละตักออกครับตักออกนะครับไปพักไว้ นะครับพักไว้ก่อน ต่อมาก็จะเป็นทอดพริกแห้งนะครับนี่พริกแห้งหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนเอาประมาณสักห้าหกหน่วยก็พอนะครับทอดอันนี้ก็ทอดโดนบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ทอดโดนเดี๋ยวมันไหม้ครับเอาฝ่าออกฝ่าออกตักออกตักออกเดี๋ยวมันไหม้ก่อนนะครับ ทอดหมดแล้วนะครับพอทอดแตะบักเม็ดมะม่วงนะครับเพราะว่าซื้อสำเร็จมาครับนั่นล่ะไปหาเอานะครับมีนะครับเอากระทะไปล้างกันพี่น้องมันสกปรกแล้วนะครับมา กลับมาใหม่นะครับ อ้าวคว่ำเลยครับงุ้มไว้งุ้มไว้อ่าบ่ทันใจเอาไฟลวกเลยอ่าเรียบร้อยนะครับรีไฟลงครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันใส่นะครับหยดน้ำมันหยดเดียวจึงเดียวอ่านิดเดียวจริงๆนะครับบ่ต้องใส่หลายนะครับ นี่ก็กระเทียมกับหอมหัวใหญ่นะครับหั่นนะครับซอย นะครับคนโคเลโคเลครับผัดไปทอดไปใจเย็นๆนะครับต้นขั้นตอนนี้เริ่มต้นเนาะ ใส่ไฟอ่อนๆจะได้หอมๆครับนี่เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง หอมมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาไก่ที่ทอดไว้ใส่นะครับเร่งไฟก่อนใส่แล้วกันนะครับใส่ไฟอ่อนๆนะครับเวลาผัดมันจะได้แซ่บนะครับกระทะบ่ฮ้อนเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บประมาณนี้เลยนะครับเคล็ดลับนะครับนี่ได้ที่แล้ว เอาไก่ลงครับ อ่าเอาไก่ลงใส่นะ บ่ายเร่งไฟขึ้นนะครับนี่คนให้เข้ากันนะครับทอดผัดไก่กับหอมกระเทียมใส่กันให้มันเรียบร้อยให้มันเข้ากันนี่เข้ากันแล้วนะครับนี่เอาพริกที่ผัดทอดไว้ใส่เข้าไปพริกสามสีเบิ่งกระทะงามแล้วครับนี่เอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่เข้าไปนำนะครับ เอาวันนี้โคเลโคเลพันนะครับผัดใส่กันผัดใส่กันนะครับผัดให้มันเข้ากันเอาน้ำซอสปรุงรสใส่ครับ ใส่น้ำซอสปรุงรสแล้วนะครับมาเอาต้นหอมซอยใส่ครับ มันเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับต้นหอมเสร็จแล้วก็มาผัดผัดผัดกันเขย่าเขย่าไฟแห้งสินะครับนี่ นะครับผัดมันไวๆครับสาบ่ได้ครับมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับหน้าตาความสวยงามมานี่อย่างงามครับ อ่า นี่เอามาใส่จานนะครับเตรียมนะครับเตรียมพร้อม สำหรับ สิซิมกันครับบ่ต้องซิมให้มันเสียยากนะครับรสชาติรับรองว่าผ่านตลอดนะครับเพราะว่าหมักซอสนะครับซอสผัดนี่ นะครับมันเป็นซอสผัด นะครับที่เราทำเองครับปริมาณเองนี่ออกมาแล้วครับใส่จานออกมาเป็นแบบนี้นะครับอื้อหือเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง